มื้อนี้
มือสิยืนไปนะ
อ๋อเหรอ
กินเขากับยังก็บ่แซ่บคือกินเขากับเมีย
เออ สวัสดีครับ นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเนาะมากินข้าวเช้านำกันนะครับเมนูก้อยปลาลิ้นใหม่
เอาเศร้าบ่ายสอง
ต้มไก่ ข้าวเช้าหัวตื่น
ส้มตำ
มือแรกของมื้อนี้ มีตำบักหุ่งเลยพี่น้อง
ตำบักพริกก็มันตำบักหุ่ง
เออตำบักพริกเขาว่า
ตำบักพริก
เจียวหัวโลนไปนะ เอ
เนี่ย
อ
เอาถ้วยแกงไก่มาเดี๋ยวผมตักให้
เอาละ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 เดี๋ยวมันสิเสียของ กับลวกผัก เอา
ลวกผักชูรส
ไม่รวยอิ่มเลยจี
ลวกผักชูรส
อัดวิดีโอซื้อ เออ
อยากอายให้กินคำใหญ่
เออ มา
อุตส่าห์นั่งกินข้าวน้ำผัวผัวถ่ายวิดีโอจ่อยอยู่
อืม
อยากอายกิน
เอ้าบางอย่างก็ใส่น้ำปลาละ
โอ้ยมัน
อืม
สิหาเห็ดเด้
มันร่นบอก
เก็บขนาดเด้
โอ้ยเนาะนี่ไหม
โอ้ตักสาม
เตอร์นี่หวานหวาน ลูกนี่หวานมากเลย
อืม ปลอดภัย
หนูค่อยๆกิน ค่อยๆกินคำเล็กๆเพราะหนูกินคำใหญ่เดี๋ยวมันจะติดคอลูก
มาแซ่บๆกันแซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่
ค่อยๆกินคำเล็กๆเอา
โดนล่ะเบอร์กิน
เจียวผงเนาะ
อืม
จิ้ม ขี้แตก
ตำกบนี่มันเนี่ย
มีครบบ่ล่ะ
ก็สั่นกับฝานฝานฝานออกมาเลยแล้วเฮ็ดเจียวคลุกเลยแล้วก็สดมาโอ้ย
ไม่ละ 50บาทหมดแล้วตลาด อืม
ไม่แตก
ขี้แตกนะพี่เจียว
ไม่แตก
ตั้งแต่เมื่อคืนอะไรนะก้อยมะนาวอ่ะ อันเนี้ยก้อยมาดันไหม ยังจะกินอีกเนาะ
เอีย มืดบ่ว่าก่อยบักหน้ามาขึ้น
สิเหลือดิ
ชักมันไม่ได้อยู่หน้านี่เนาะอยู่ๆมันก็หายไปอยู่ตรงนู้นหมดเลย
บักมอดกับบักลีโอกับซัดจนหมดเหรอ มอดกับลีโอซัดมาเลยเมื่อคืน
ครับครับ แซ่บ ไปตำเนี่ย
สดน้ำฮ้อนๆเผ
จอย็
ดๆเผ็ดๆฮ้อนๆแล้วก็มีไอ้ก้อยบุรินฟ้าขมๆโอ้บ่สุดเท่านั้นเนาะ
เผ็ดแฮง
ต้มไก่ก็มีเนื้อก็มีไข่ก็มี
ปลาแดกมันเปลี่ยนขวดบ่
อืมเป็นยัง
มันคือบ่คือรสเก่า
ว่ามันเส้นเหรอเนาะ นี่ว่าแม่นลิ้นจะเป็นอย่างอื่นหรอ
อืม อืม
นักสู้เสมอเนาะ <laughs> ดิ้นไปแนวอื่นตัว
เจ้านอนนี่เลยบ่ฮอดแจ้งเลยบ่
บ่ตีสาม
เจ๊ เจ๊ก็ตักเนื้อให้หลาน
กินกันนอนเลยนะ
เอาอีกไหมลูก
มันแข็งตัดกระดูก
เอาไก่อีกไหม เอาใส่หัวลงมาอย่างหนาแนวใดนี่
บ่ถูน้ำละ
นี่ไงเนื้อก็มีเนี่ยทำไมหนูไม่กินเนี่ยมันไปแทะทำไมเนี่ยอะ
หนูชอบแห้น
เนื้อทั้งนั้นเลยแหละเนื้อล้วนๆเลยลูกเนี่ย
แบบ
ในอันนั้นไหมอะค่ะ
เอา
ไม่มี
ยิบซ้อน
ฮะ
ยิบซ้อนแต่ว่า
เอาอะไร ข้าว
เออ คือกันกับคู่น่ะ กลับน้อยเดียว เขากินหลายหลาย โอ้ย จำเป๊ะเลยเหรอ
โอ้ย ข้าวจานมันละลาน
เริ่มกินเผ็ดได้แล้วเนาะทุกวันนี้ เก่ง เดี๋ยวต่อไปมันก็จะจิ้มน้ำพริกอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย โตขึ้นมาหน่อยก็จะจิ้มน้ำพริกแล้ว
ปลอดภัย ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง กินข้าวก่อน